สวัสดีครับเจอกันกับ NEP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของการแจ้งข่าวปืน GLOCK นะครับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับในการที่จะนำมาพูดคุยกันนะครับก็ปืนทุกกระบอกนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับก่อนการถ่ายทำเนาะทุกกระบอกอันนี้เคลียร์ให้ดูอีกทีนะครับปลดแมกกาซีนนะครับ หนึ่งสไลด์นะครับแล้วก็ร่างกายในทางที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เคลียร์ปืนเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนการถ่ายทำเนาะเดี๋ยวขออนุญาตวันนี้ก็อาจจะถ่ายไปยาวๆให้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างมีตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ วันนี้ก็ได้มี GLOCK 43X นะครับ USA นะครับมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยด้วยกันนะครับ1กระบอกนะครับ มี GLOCK 26 Gen 5 นะครับ GLOCK 26 Gen 5 นะครับนี่เลยสวยๆเนาะ เล็กๆนะครับ GLOCK 19 นะครับ GLOCK 19 Gen 5 และ GLOCK 19 Gen 5 MOS นะครับนี่มาพูดคุยกันนะครับ GLOCK 19X นะครับ GLOCK 19X 1 ตัวแล้วก็ มีสุดท้ายก็จะเป็น GLOCK 17 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันทีละตัวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางปีนะครับกลางปีก็จะมีช่วงการผลัดเปลี่ยนโควต้าปืนนะครับก็จะมีการอัปเดตคร่าวๆนะครับ นะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ สมาชิกนะครับในช่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูปืนกระบอกแรกกันเลยนะครับโอเคครับปืนกระบอกแรกของเรานะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนการถ่ายทำนะครับปลดแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเป็นแบบบรรจุ10 นัดนะครับแบบ single stack หรือเป็นแบบแถวเดียวนะครับ หนึ่งสไลด์นะครับต้องการในทางที่ปลอดภัยนะครับโอเคขออนุญาต มาประกอบไปเหมือนเดิมนะครับ GLOCK 43X ก็เป็นปืนระบบเข็มพุ่งนะครับ เป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่นะครับ 3.41 นิ้วนะครับ 3.41 นิ้วน้ำหนักทั้งตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ 465 กรัมนะครับและ รวมโหลดลูกเรียบร้อยนะครับขออภัยครับน้ำหนักรวมทั้งตัวปืนนะครับรวมทั้งแมกกาซีนด้วยหนักที่530 กรัมนะครับและบรรจุลูก10 นัดนะครับอยู่ที่650 กรัมนะครับเรียกได้ว่าเบามากๆนะครับเป็นตัวปืนที่ เรียกได้ว่าเป็นชั้น compact หรือว่า subcompact ก็ได้นะครับอยู่ระหว่างกลางๆนี้เนาะนะครับ นี่นะครับตัวปืนเนาะ ตัวปืนมีน้ำหนักเบาแล้วก็บางมากนะครับนี่เลยเหมาะสำหรับการ พกซ่อนไปปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับหรือว่าใช้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินในบ้านนะครับ เวลามียามมีเหตุวิการนะครับ อาจจะมีช่วงเวลาที่เราจะจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็สามารถพกซ่อนได้นะครับ รายละเอียดตัวปืนคร่าวๆนะครับ ก็ดูด้านหน้านะครับ มีลาย serration ด้านหน้าเป็นลาย3เส้นนะครับ ไว้ขึ้นลำแล้วก็ serration ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ Glock 43X นะครับ มีรางไว้ติดอุปกรณ์นะครับ ไว้เพื่อติดไฟฉายนะครับ ติดไฟฉายได้ติดเลเซอร์ได้นะครับ นี่เลยนะครับ Glock 43X นะครับ ก็จัดอยู่ในโหมดของ slimline นะครับ slimline ก็คือลาย slimline คือปืนประมาณนี้นะครับ ก็คือปืนแถวเดียวนะครับ เน้นความบางนะครับ จัดอยู่ในโหมด slimline ของ Glock นะครับ ส่วนโหมดปกติเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ความหนานะครับนี่เลย โหมดปกติจะหนานะครับ นี่เลยเป็น Glock Gen 5จะหนามากส่วน slimline จะบางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ มาดูศูนย์ ด้านหน้านะครับ เป็นศูนย์ dot นะครับศูนย์ dot สีขาวนะครับ ศูนย์หลังเนาะ แต้มเป็น สีขาวนะครับ เป็นช่องรูปตัว U เนาะทำให้มองศูนย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่การใช้งานนะครับ หรือว่า บางท่านนะครับก็นำไปไว้แข่งขันการกีฬานะครับ หรือว่าเอาไปลง IDPA นะครับ ก็จะอยู่ใน Division Buck นะครับตัวนี้นะนี่เลย สำหรับปืนตัวนี้นะครับที่ผม ทราบมานะครับ ถูกที่สุดณตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณเนาะ ประมาณ 70,000 กลางๆนะครับ 75,000 76,000 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับ Glock 43X นะครับ ต่อมานะครับก็จะขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นปืนที่เรียกได้ว่า อบอ้วนขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับแต่ผมก็ชอบในปืนตัวนี้นะครับ ถ้าในฉายาของเขาก็คือเจ้าอ้วนดำนะครับ ของ Glock เนาะมาดูกันว่าตัวไหนนะครับตัวนี้วาง 43 ไว้เนาะ ตัวนี้นะครับก็คือ GLOCK 26 นะครับ GLOCK 26 ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ อันนี้เป็น Gen 5 เนาะ magazine เป็นแบบ 2 แถวนะครับบรรจุที่ 10 นัดนะครับบรรจุ 10 นัดนะ เดี๋ยวเคลียร์ปืนให้ดูนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับนี่ GLOCK 26 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูกับ GLOCK 43 นะครับ นี่นะครับ มีอะไรที่แตกต่างกัน อันนี้คือมีความหนาแต่ว่าด้ามสั้นนะครับ มีความหนาด้ามสั้น แล้วก็ตัวนี้มีความบางด้ามยาวนะครับ ก็เน้นเป็นทางด้านภารกิจการ พกซ่อนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับนะมาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนาแต่ได้ความสั้นนะครับ จะได้ความกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ใส่กระเป๋าก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เกะกะอะไรมากมายก็ จะให้ความคล่องตัวในการใช้งานนะครับเน้น ผมมองว่าเน้นปกป้องเป็นหลักนะครับ คือไม่ได้เน้นทางด้านความแม่นยำอะไรมากมายก็คือเน้นใช้ในระยะใกล้ๆนะครับเวลามีเหตุจำเป็นเนาะแต่ตัวนี้ผมเคยไปยิงดูแล้วนะปรากฏว่าแม่นมากนะครับทุกคนต้องยอมรับเลยว่า GLOCK 26 เนี่ยเป็นปืนที่แม่นมากนะครับ รายละเอียดตรงปืนต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นปืนที่จัดอยู่ในชั้น subcompact นะครับ หรือว่า compact ก็ได้เพราะว่าลำกล้องก็ยาวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ลำกล้องอยู่ที่ 3.43 นิ้วนะครับน้ำหนักตัวปืนนะครับตัวปืนเปล่าๆนะครับอยู่ที่600 กรัม610 กรัมรวมบรรจุ10 นัดแล้วอยู่ที่730 กรัมนะครับ730 กรัมก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายดายนะครับ GLOCK 26 นะครับเน้นการ พกซ่อนเป็นหลักนะครับหรือว่าใช้งานในบ้านก็ได้นะครับ นะประมาณนี้ก็เป็นระบบแคมพุ่งนะโพลิเมอร์นะครับ0นะครับก็ได้มาเป็น0 dot เช่นกันนะครับนี่0 3 0 dot มี dot ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปตัวยูนะครับสีขาวเนาะ นะครับสำหรับมิติตัวปืนเนี่ย GLOCK เขาก็ออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้วตรงนี้ก็มีการ undercut ไว้นะครับให้ grip ได้สูงขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับมือก็จะใกล้แนว center ยิ่งขึ้นแล้วก็มีลาย serration ด้านหน้าลาย serration ด้านท้ายนะครับสองฝั่งเลยนะครับแต่ตัวนี้เขาจะไม่มีรางนะครับจะไม่มีรางติดอุปกรณ์เนาะเน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือกระทัดรัดแล้วก็แม่นยำนะครับที่กล้าพูดว่าแม่นยำเพราะว่าไปลองมาแล้วครับทุกคน อีกข้อนะครับจะเป็นข้อเสียหรือ อยู่ที่คนนะอันนี้ผมว่าอยู่ที่คนนะเพราะว่าในเมื่อเขามีด้ามที่เล็กอาจจะมีนิ้วก้อยที่โผล่มานะครับ อันนี้ผมแนะนำวิธีการใช้งานนะครับว่าใช้ยังไงให้ปลอดภัยไม่กินมือนะครับเวลายิงเสร็จนะครับที่ผมกำได้หมดเลยผมจะสามารถกำปืนกระบอกนี้ได้แน่นมากนะครับนี่อันนี้ต้องไปฝึกนะเป็นความสามารถเฉพาะตัวต้องไปฝึกกำแน่นมากนะครับปืนจะไม่หลุดมือเลยนะถึงว่าด้ามเขาจะเหลือก็ตามเวลาเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับดีดนิ้วก้อยออกก่อนนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับ เวลาเอาเข้าก็ระวังนิ้วก้อยเหมือนเดิมตบเข้านะครับก็สามารถเก็บใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับจะแตกต่างกับปืนทั่วไปที่เราสามารถกำได้เลยเราก็ดีดเลยนะครับประมาณนี้นี่แต่ถามว่ามีโอกาส ตบแล้ว ได้เลือดไหมไม่เหลือครับ <laughs> อยู่ที่การฝึกฝนการใช้งานนะครับไม่ว่าจะ สั้นหรือยาวนะครับก็ถ้าใช้งานเป็นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโอเคนะครับ สำหรับ ช่วงราคาคร่าวๆ GLOCK วันนี้ก็จะมี เรียกได้ว่าเท่ากันทั้งหมดเลยก็ได้ครับตัวนี้ก็ประชาชนทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กลางๆนะครับ 70,000 กลางๆเนาะ นี่ นะครับเป็นช่วงที่ผลัดเปลี่ยนโควต้าเนาะอาจจะมีช่วงราคาที่ถูกลงมานะครับสำหรับท่านใดที่ เลือกซื้อในช่วงเวลาที่ถูกก็จะได้ของถูกตามไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ GLOCK 26 Gen 5 นะครับโอเคส่วนตัวผมชอบนะน้องอ้วนดำเนี่ยต่อไปก็เป็น GLOCK 19 นะครับตัวนี้ก็คือ GLOCK 19 MOS นะครับเป็น GLOCK 19 GEN 5 เนาะตัวนี้ก็ MOS ก็ย่อมาจาก Modular Optic System นะครับ Modular Optic System นะครับก็ มีไว้ทำไม มีไว้ติด dot นะครับทุกคน อันนี้เอาไว้สามารถติด dot ได้นะครับมี side plate ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะลงในการกีฬาใน division ที่ติด optic ได้นะครับ optic ready ได้นะ ก็สามารถติด dot ลงเป็นการกีฬาได้ หรือว่าจะปกป้องชีวิตทรัพย์สินตัวเองก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ให้ดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ กด magazine นะครับ แล้วก็ ร่างกายในทางที่ปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ก็ GLOCK 19 นะครับ Gen 5 นะก็จะเป็น GLOCK ที่ค่อนข้างที่จะ ทาง GLOCK เนี่ยบอกว่า Gen 5 เนี่ยเป็น GLOCK ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุดแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามี serration ด้านหน้ามาให้ด้วยเพราะว่า Gen 4 ไม่มีนะครับ serration ด้านหน้าไม่มีนะครับมีตอนนี้มีครบละ serration ด้านหน้าด้านหลังมีรางนะครับติดอุปกรณ์นะครับมีการ undercut เพื่อปรับปรุง ergonomic มือนะครับนี่ ergonomic มือดีมากเลยนะครับ จับ GLOCK ตัวนี้ก็จับได้สูงขึ้นแล้วก็พอดีมือนะครับพอดีมือเลยเนาะ นี่เอาให้ดูนะครับวันนี้ก็พามาดูตัวปืนเนาะไว้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับตัวนี้ก็มีข้อดีอย่างคือเราจะสามารถปลดสไลด์ได้2ฝั่งคือซ้ายและก็ขวาได้เลยนะครับตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็ความยาวลำกล้องทั่วๆไปอย่างที่รู้กัน GLOCK 19 อยู่ที่ 4.02 นิ้วแล้วก็บรรจุได้ที่ 15 นัดน้ำหนักตัวปืนนะครับรวมแมกกาซีนแล้วอยู่ที่ 675 กรัมแล้วก็บรรจุลูกครบแล้วอยู่ที่ 850 กรัมนะครับคือ GLOCK 19 ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวมาตรฐานที่ทุกบ้านนะมีนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่ใช้งาน ก็ควรจะมีเพราะว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ ส่วนนี้ก็ คร่าวๆนะครับ GLOCK 19 MOS กับ GLOCK 19 ธรรมดานะครับ อยู่ที่ประมาณ 70,000 กลางๆเท่ากันนะครับ 75,000 76,000 ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็พามาดูตัวปืนประมาณนี้วันนี้ก็อาจจะไปไวหน่อยนะครับ รุ่นต่อมาก็นะครับเป็นตัว GLOCK 19 เช่นกันนะครับมีความใกล้เคียงกันนะครับ นี่ แต่ตัวนี้เป็น GLOCK 19X นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดแมกกาซีนนะครับให้ดูเคลียร์ปืนเนาะ โอเคลั่นไกในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับนี่ ตัวนี้แตกต่างกันยังไงกับ GLOCK 19 ธรรมดานะครับ อย่างแรกชี้ให้ดูเลยนะครับ ด้านบนนะครับด้านบน GLOCK 19X เนี่ยกับ GLOCK 19 ธรรมดาเท่ากันนะครับเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยแล้วก็มีรางเหมือนกันสีฝั่งนี้จะเป็นสี flat dark earth นะครับ earth tone หรือว่าสีโคโยตี้อะไรประมาณนี้ครับสีทรายนะครับบางคนก็จะสีทรายเนาะก็เป็นปืนที่ทาง GLOCK นะครับออกแบบเพื่อจะส่งเข้าประกวดในกองทัพเพื่อให้ประจำการนะครับแต่ก็ไม่ได้รับเลือกนะครับ ที่ไม่ได้รับเลือกไม่ได้ใช่ว่าเป็นปืนที่ไม่ดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงสเปคที่ทางกองทัพกำหนดไปนะครับ มา ข้อต่อมาก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ของ GLOCK 19 ธรรมดานะครับจะเป็นศูนย์ dot สีขาวธรรมดานะครับแต่ว่าศูนย์ของ GLOCK 19X จะเป็นศูนย์ night sight นะครับ3 dot เรียงประมาณนี้ใช้งานได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ ส่วนด้ามของ GLOCK 19 นะครับ X ตัวนี้จะเป็นด้ามของ GLOCK 17 นะครับต้องบอกว่าด้ามของ GLOCK 17 มีความเท่ากันเป๊ะเลยนะครับลองดูนะครับ นี่ อันนี้ GLOCK 17 อยู่ในมือนะครับหยิบมาให้เทียบให้ดูนะครับนี่เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสริมส้นบวก2นัดนะครับเสริมส้นบวก2นัดเพิ่มขึ้นมานะครับตรงท้ายนี่ก็มีห่วงนะครับนี่ไว้กันปืนตกนะครับเวลาเจ้าหน้าที่ที่พกพาไปใช้งานนอกเวลาวิ่งนะครับก็จะ คล้องนะครับห่วงติดกับตัวไว้นะครับเวลาวิ่งปืนตกจากซองก็ไม่หล่นหายนะครับนี่ เซอร์ไพรส์มากนะครับผมว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุ้มในการที่จะหาปืนมาไว้นะครับตัวนี้ก็เท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยเนาะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กลางๆเช่นกันนะครับ 70,000 กลางๆเนาะโอเค ตัวสุดท้ายก็เป็น GLOCK 17 นะครับนะ GLOCK 17มาดูกันนะครับ นี่นะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ ลั่นไกในทางที่ปลอดภัย จับ GLOCK 17 แล้วรู้สึกว่ามั่นคงนะครับ จับแล้วรู้สึกว่ามั่นคงจับแล้วรู้สึกว่าดีนะ GLOCK 17 ผมว่า ergonomic มือของ GLOCK 17 ลงตัวมากนะครับ นี่ลงตัวมากบางท่านอาจจะมองว่ายาวไปเนาะ แต่ผมว่าโอเคนะ GLOCK 17 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วนะครับหรือว่า 4.49 นะครับปัดขึ้นมาเป็น 4.5 เนาะ หลังจากที่ลองจับแล้ว ergonomic มือเนี่ยดีมากนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่700 กรัมนะครับแล้วก็น้ำหนักรวมลูกอยู่ที่900 กรัมนะครับโดยประมาณเนาะด้านหน้านะครับมีรางนะครับ Picatinny ไว้ติดอุปกรณ์นะครับได้เนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Gen 5 นะครับเป็น Gen 5 มี serration ด้านหน้าและนะครับสามารถที่จะขึ้นลำด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังได้นะครับขึ้นลำด้านหน้าเนาะ rack ด้านหน้านะครับนี่ rack ด้านหน้า rack จากด้านหน้าเช็คลูกเช็คอะไรได้นะครับนี่ ประมาณนี้ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะลงตัวนะโดยส่วนตัวที่ผมมองนะ GLOCK 19 GEN 5 นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปใช้ในการกีฬานะครับเอาไปลง IDPA หรือว่าท่านใดที่อาจจะเอาไปยิงปั้น X ก็ได้แต่ว่าตัวนี้ถ้าจะยิงปั้น X เนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนศูนย์ก่อนนะครับให้เป็นศูนย์ที่สามารถที่จะปรับได้นะครับให้เป็นศูนย์ที่ปรับได้ละเอียดกว่าเดิมนะครับเพื่อการยิงที่ดีขึ้นเนาะนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเฝ้าบ้านด้วยนะครับเฝ้าบ้านด้วยแข่งกีฬาด้วยนะครับการกีฬานี่เหมาะเลยเนาะสำหรับการพกพานี่ผมค่อนข้างที่จะไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าน้องใหญ่จริงน้องใหญ่มากนะครับ จะต่างกับ GLOCK 19 ธรรมดาเยอะไหม เทียบมิติกันนะครับ จริงๆก็แค่นี้เองนะครับ จริงๆก็แค่นี้เองด้านหน้านะครับแค่นี้เลยไปนิดเดียวนะครับ ส่วนเฟรมนะครับส่วนเฟรมห่างกันเยอะไหมนะครับ ดูท้ายผมจะเปิดท้ายให้ดูว่าห่างกันแค่ไหนนะครับ ท้ายห่างกันแค่นี้นะครับ นี่ประมาณ1นิ้วนะครับห่างกันประมาณ1นิ้ว นะครับ ก็อยู่ที่จะลองเลือกแล้วว่าตัวไหน จะเหมาะกับเรานะครับนี่ คือใกล้กันมากนะครับทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่า ความรู้สึกส่วนตัวนะ GLOCK 19 เนี่ย GLOCK 19 ตัวนี้ครับรู้สึกว่า ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็จับเหมือนปืนทั่วไปนะครับ จับเหมือนปืนทั่วไปเลยแต่พอมาจับ GLOCK 17 นะครับรู้เลยว่า ปืนเข้ามือนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะถ้าจะดูปืนสักกระบอกเนี่ยให้ลองมาจับดูเราจะรู้ว่าปืนเข้ามือไม่เข้ามือเป็นยังไงนะครับก็ลองมาจับดูนะส่วนตัวผมว่าอันนี้เหมาะกับผมแหละ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ GLOCK 17 นะครับตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับประชาชนทั่วไปณช่วงนี้เนาะ ถูกสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 กลางๆนะครับตอนนี้ 75,000 76,000 ประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็เอาข่าวมาแจ้งให้สั้นๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ อาจจะมีถูกกว่านี้แน่นอนครับก็อยู่ที่ความสามารถของ ผู้หาเองนะครับว่าจะได้ประมาณไหนเนาะ บางทีก็เราไปดูที่ร้านก็อยู่ที่การเจรจาเนาะว่าจะได้อะไรประมาณไหนอันนี้แนะนำเป็นข้อมูลนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะปืนสวยๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ